พัดลมแกว่งครับใบพัดลมแกว่ง มาเอ่อ Nissan March ใบแกว่ง ดูพัดลมนี่เสียไว สามหมื่นโลห้าหมื่นโลเสียแล้ว พัดลม Nissan March นะครับจะถอดกระจังหน้าลงเนี้ยว่าต้องถอดคาน ถอดคานออก อยู่มานี่แหละ คานออกแล้วง้างเงี้ย แล้วดึงพัดลมขึ้นมาเลย ดูสายไฟติดสายไฟเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้ก็ทำคนเดียวทีนี้คนเดียว อันนี้ เวลาออกหมุนมาทางนี้หมุนน็อตหมุนออกหมุนทางนี้ เกลียวจะกลับกันหมุนออกทางนี้แล้วหมุนเข้าทางนี้ นี่คือหมุนเข้านะครับหมุนน็อตเข้าหมุนออกทางนี้น็อตตัวนี้ มันจะเกลียว เกลียวซ้าย เอาไปเลย ใส่ง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็เอาง่ายๆนะถ้าสองคนก็ทำก็จะง่ายๆ เอาไปเอาไปเลย เอาใส่น็อตได้เลย เอาง้างมาอย่างเงี้ยใส่ง่ายๆ เอาใส่ยึดน็อตเลย Nissan March พัดลมไม่ค่อยทนเท่าไหร่ตัวนี้ เคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งวิ่งไปสามหมื่นโลนี่คันนี้ เคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งวิ่งไปสามหมื่นโล เปลี่ยนตอนห้าหมื่นโลตอนนี้แปดหมื่นโล อ่านี่ก็ใส่เข้าไปทีนี้อ้างมาอย่างนี้ใส่ง่ายๆ เออ แล้วแกะพวกนี้ออกพวกนี้ออกพวกนี้ออก เราใส่เรียบร้อย อันนี้ก็ใส่เรียบร้อย อ่าไม่สายแต่ตอนมานี่สายยิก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 เลย ตอนมาพัดลมสายยิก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 เลย
แล้วพอแล้ว
พอพอพอ ไม่สายแล้ว โอเค จะใส่กันชนแล้วทีนี้ ก็ขึ้นเลย อืม จะใส่น็อต ยึดข้างในแค่นั้นเอง ตัวนี้ สองข้างเหมือนกัน ลองแหวกเข้าไปหน่อย อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว น็อตเบอร์สิบ โอเคใส่ข้างบนนี้ ข้างหน้านี่ใส่เรียบร้อย เรียบร้อย พัดลมดอง Nissan March